สวัสดีครับผม Mr Vray gadget And Review ครับ ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอด้วยกล้องจากมือถือนะ Xiaomi Mi 11 Ultra นะครับ ด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per second ครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของค่าความละเอียดของวิดีโอในแต่ละแบบกันนะครับ ว่าแบบไหนเนี่ยเหมาะสมกับการถ่ายวิดีโอมากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ สามสิบ เฟรม per second ก่อนนะครับ ดูกันในเรื่องของมิติภาพครับ แล้วก็ความคมชัดนะครับ เรื่องสีสันต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ตั้งกล้องห่างจากตัวแบบไปเนี่ยประมาณสัก หนึ่ง เมตรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เรื่องการโฟกัสโฟกัสนะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้ โอเค ต่อไปไปดูที่ความละเอียดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per second กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อาจอยู่ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per second นะครับ ก็ดูในเรื่องของความ smooth ของ frame rate นะฮะ รวมไปถึงมิติของวิดีโอที่ได้นะครับ รวมไปถึงแล้ว แล้วก็พวกระบบโฟกัสด้วยแล้วกันนะครับ นะ ตอนนี้ค่อยๆเลื่อนเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ สังเกตว่าตัวของวิดีโอเนี่ยจะมีการเบลอฉากหลังให้อย่างสวยงามเลย เนื่องจากว่าตัวของกล้องเนี่ยเซ็นเซอร์ใหญ่มากนะครับ นะ ไม่ธรรมดาจริง อ่ะ ประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ความละเอียด สี่ เค สามสิบ เฟรม per second นะครับ นี่ก็ดูเรื่องของมิติของวิดีโอนะ ผมว่าสาย สี่ เค เนี่ย น่าจะเป็นพื้นฐานในการถ่ายวิดีโอได้แล้วนะ ภาพชัดมากเลยนะครับ แล้วก็มิติของภาพรวมไปถึงสีสันที่ได้เนี่ย เรียกได้ว่าคมกริบเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ แล้วก็ข้อดีของการถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค นะ หรือการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงๆเนี่ย เวลาเรานำไปตัดต่อหรือว่านำไปใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากกว่านะครับ อย่างเช่นว่าเราไป crop ไปซูมเนี่ย ภาพวิดีโอมันก็จะไม่เสียความละเอียดนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แจ่มมากๆครับ ใช้ถ่ายแบบ Vlog นะ ผมว่าแจ่มเลยอะโฟกัสก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มิติวิดีโอเนี่ยเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เทียบชั้นได้กับพวกกล้อง Compact High End ได้เลยนะ พวก อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อะไรพวกนี้เนี่ย ถ่ายวิดีโอน่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะเล็กกว่าเซ็นเซอร์ขนาดแบบ หนึ่ง นิ้วไปจึ้งเดียวเองนะ อ่ะ แล้วก็ไปดูความละเอียดอีกความละเอียดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของมือถือ Xiaomi Mi 11 Ultra เลยครับ คือการถ่ายวิดีโอแบบ แปด เค นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ถ่ายด้วยความละเอียดแบบ แปด เค นะครับ ภาพเป็นอย่างไรนะ น่าจะคมกริบเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าไฟล์ก็น่าจะใหญ่ไปตามขนาดของ resolution นะครับ อ่ะ ก็เอาไว้ขิงแล้วกันฮะว่ามือถือถ่าย แปด เค ได้ไม่ธรรมดาจริงนะครับ เดี๋ยวมา อยู่มีน้องแมว นี่ ลองโฟกัสน้องแมวดู เป็นไงน้องหนู ดูกล้องหน่อย นี่ อ่าฮะ แล้วก็ความละเอียดแบบ แปด เค นะครับเขาจะถ่ายได้อยู่ที่ frame rate เนี่ย ยี่สิบสี่ frame per second เพียงเท่านั้นนะครับ แต่ทางนี้ก็น่าจะ ไฟล์น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขนาดไฟล์ให้ดูครับว่าไฟล์ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับการถ่ายแบบ แปด เค นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูไฟล์เปรียบเทียบกันครับในแต่ละ resolution ดูนะครับ ก็ได้ชมนะครับการเปรียบเทียบนะการถ่ายวิดีโอในแต่ละความละเอียดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่านะครับการนำเอาไปประยุกต์ใช้ละกันเนื่องจากว่าค่าความละเอียดของวิดีโอในแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง แต่ถามว่าตัวผมเนี่ยจะเลือกความละเอียดแบบไหนในการถ่าย Vlog หรือใช้ในการถ่ายงานต่างๆเนี่ยผมเลือกไว้ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม หรือ สี่ เค หกสิบ เฟรม จะดีที่สุดนั่นเองนะครับโอเคครับและสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะมาทดสอบอะไรให้ชมกันอีกนั้น ติดตามกันได้เลยครับผมสวัสดีครับ
Get yours. Get yours now. Love making, pretty comfort. Wow. Get yours.